รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ร่วมชูรักชูรสโดย โรงแรม Imperial Queen's Park สุขุมวิท ยี่สิบสอง บริษัทปตทจำกัดมหาชน
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพรัก
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ชูรักชูรสกับโน้ตและก็พี่ภูมินะคะ
เช่นเคยเลยนะครับ ถ้าเห็นหน้าของเราสองคนขอ confirm ครับว่าเราต้องมีเรื่องราวดีๆ เกี่ยวความรักความสัมพันธ์มาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอน
อย่างช่วงแรกของเรานะคะ รักเลือกได้ค่ะ โอ้โห มีทั้งความสนุกและก็ความเฮฮามาฝากกันนะคะ รวมถึงความสดใสของน้องๆด้วยค่ะ และมีละครสถานการณ์ความรักที่แสนสนุกมาฝากกันด้วย
ผมกับแฟนนะครับได้สามวันนะครับวันนี้สี่ก็บอกเลิกผมครับพี่จริงพี่ชาม
เราจะทำยังไงกับปัญหาของน้องเขาดีคะเนี่ย
อ๋อ ต่อไปใช่ไหมคะรับสายใหม่ก่อนดีกว่าค่ะ
ถ้าเกิดชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ได้นะครับ ทาง Facebook ของรายการชูรักชูรส
ค่ะ
ติชมได้หมดครับ
ค่ะ
แต่เราเน้นชมนะครับ ชมก็โพสต์เข้ามา ถ้าติก็ inbox กันแล้วกันนะฮะ
ติได้ค่ะ
ฝากด้วยกันแล้วกันนะ เป็นกำลังใจจากทีมงานของเรา
และก็สำหรับคุณผู้ชมที่มีปัญหาเรื่องของความรักไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์แนวตั้งหรือว่าแนวนอนเนี่ยนะคะ โอ้โห เตรียมคำถามมาฝากคำถามปรึกษาคุณหมอผู้เชี่ยวชาญของเราได้เลยค่ะ เพราะว่าหลังไมค์นี่เรารอรับสายอยู่ตลอดแล้วนะคะ
งั้นตอนนี้เราพักกันสักครู่นะครับ ช่วงหน้ากลับมาสนุกกันต่อกับรายการชูรักชูรสครับ
สักครู่เดียวค่ะ
จับได้ว่าคุณพ่อเนี่ยมีกิ๊กตอนแรกมีแผนว่าว่าจะแต่งงานเดือนหน้าบอกแม่ว่าหนูไม่แต่งแล้ว ถ้าแต่งอ่ะ จะไม่ให้พ่อมาด้วย
อืม
ค่ะ แค่มีเธอใกล้ๆก็พอแล้ว